สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับเป็นไงวันนี้เปิดไลฟ์มาเราก็คือเรื่องแรกเลยใช่ครับก็มาเป็นโปสเตอร์ก่อนครับผมคือณตอนนี้ยังเป็นแค่โปสเตอร์อยู่แล้วแน่นอนว่าเร็วๆนี้ก็ต้องมาเป็นเป็นอะไรอ่าเป็นพายล์ตเป็นพายล์ตแน่นอนครับอือเป็นไงพี่หนุ่มเราคือเป็นไหมเราเพิ่งจบไม่ไปไม่นานตอนนี้ก็คือบอกว่าเราได้มีเรื่องใหม่จากกระแสนะครับต้องดูแลครับก็เป็นผลจากแฟนๆที่ซัพพอร์ตพวกเราด้วยครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ทําให้พวกเรามีเรื่องต่อครับผมใช่ใช่ครับจริงแล้วแรงลักดันส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนคลับนี่แหละครับที่แบบชื่นชอบในตัวพวกเรานุกี่เนาะก็เลยทาให้เราแบบมีโปรเจกต์ใหม่มาอีกนี่ไงเห็นไหมอันีว่าเรื่องมือมืผมคาแรกเตอร์จะากเดลาตัวที่หนจากเดิมมากๆครับผมก็เป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นมาเฟียหนึ่งมาเฟียธุรกิจนะธุรกิจออกในมาเฟียด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีทั้งเงินมีทั้งอำนาจแล้วก็ มีคู่แข่งทางทธุรกิจเข้ามาเป็นเนื้อเรื่องคุณเรวาเรียกว่าเป็นส่วนร่วมในเรื่องด้วยในเรว่าบทบาทที่ผมผอยากเล่นมาใช่ครับผมมันเป็นหลวงบอกตล,ลอดว่าหลวงอยากเล่นบทมาเฟียท,ที่เป็นมาเฟียจริงๆิสักครั้งนั้วนี่ไงได้หรือยังสมใจอยากสมใจอยากเลยแต่ว่าด้วยตอนนี้เราถ่ายเป็นโปสเตอร์ที่เป็นคล้ายๆเป็นตัวเดโมมาก่อนอเพื่อเป็นการเปิดไลอ์อพก็จะมีการปรับเปลี่ยนบุคลิกหรือว่าปรับเปลี่ยนกันหลายอยา่างเพื่อให้ตรงกับนิยายมากขึ้น ก็มีคาแรคเตอร์เราจะแตกต่กกงางจากมาในลครไม้ก่อนแลแน่นอนครับว่าคาแรคเตอร์ของผมนี้ในเรื่องถึงสมุดนะ<ม>ก็ต่างจากต่างจากหมอไม้แน่นอน<ม>เพราะว่าม,มายคือคนที่น่ารักใสๆนะก๊กกิ๊กแต่ว่าจริงๆแล้วตัวของกีตา้าที่ที่ในเรื่องคือสมุดอ่ะถึงสมุดเนี่ยก็จะเป็นซีลแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยากจนแบบเแบบเขาเรียกว่าเป็นหนูที่แบบติดจันรอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบคือเอาตัวเองไม่รอดแล้วต้<ม>องสู่กับชีวิตอะไรเงี้ยครับเพราะว่า มันเป็นคนที่คือเขาเป็นคนที่ต้องบอกว่าถูกพ่อละกันนะพ่อเขามีเขาไปยืมหนี้ครับผมมีหนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบทิ้งหนี้ไว้ให้เราใช้แล้วเราก็ต้องแบบไปแก้ไขปัญหาแล้วแบบโอ้โหหนี้นอกระบบด้วยก็ค่อนข้างที่จะแบบดุดันด้วยนี่มาเฟียท่านดีกว่าไม่ใช่ครับต้องบอกว่าอ่าเล้วผมเก็บมาเลี้ยงดีกว่าเราลังจากหลังจากที่ผมประชิญกับสิ่งข้อกรรมข้อกรรมใช่ข้อกรรมแล้วก็มีเขาที่ไหะเดินเข้ามาทําให้เราแบบ หายแต่ว่าหลังจากที่เราไปเป็นแบบว่าเหมือนเขาซื้อเรานะไม่ยังนิดนึงนั่นแหละพอเขาซื้อเราไปแล้วแบบว่ามันก็เกิดเรื่องราวต่างๆภายในเรื่องอย่างนี้คก็ค่อนข้างต่างจากกัวมายนะเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการการแสดงแรกๆที่แบบทําให้รู้สึก <c oughs> ถึงแบบดราม่าอะไรอยาเป็นการปรับ ปรับเปลี่ยนบุคลิกหรือว่าปรับเปลี่ยนการแสดงที่ทุกคนเคยเห็นจากเรื่องก่อนครับผมใช่ครับก็จะได้โชว์ศักยภาพการแสดงมากขึ้นจากเรื่องนี้เยอะเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเลยเป็นไงพอบรรยากาศรอบนี้เรากลับมาถ่ายโปสเตอร์มันแตกต่างจากรอบแรกที่เราเจอกันนะเราคลิกกันมมากขึ้นก็จริงๆแล้วหลังจากที่ถ่ายโปสเตอร์รอบนี้ครับคือไม่ครับไม่ ภาพมันย้อนใช่ไหมภาพมันย้อนภาพมันย้อนไม่ก็ด้วยการที่แบบเราก็เดินทางมาด้วยกันตั้งแต่เรื่องแรกเนาะที่เจอกันแล้วก็มาถึงเรื่องเนี้ยมันก็ด้วยการเวลาครับทาให้เราสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ได้มีประสบการณ์หลายอย่างได้มีไอ้คนนรอนไหนวะดาถึงประสบการณ์หลายอย่างประสบการณ์หลายอย่างแล้วก็เรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาขึ้นเรื่อยเรื่อยใช่ครับมันทําให้สนิทมากขึ้นแล้วก็น่าจะจูนติดกันง่ายกว่าเรื่องแรกครับ ใช่ครับพอถ่ายโปสเตอร์ออกมาอย่างเช่นล็อกเตอร์สไมล์อะครับมันก็จะเป็นสีแบบว่าใช้ระยะเวลานึงในการถ่ายแต่ว่าพอเราแบบรู้จักกันและกันมากขึ้นทําให้การถ่ายโปสเตอร์เรื่องนี้รู้สึกมันแบบแป๊บๆมันก็จูนกันได้แล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายแป๊บเดียวเรียกได้ว่าหมดหวังเพราะแบบมีความหนักาความเลเยอร์ของเราของตัวละครมันก็เพิ่มขึ้นเนอะเราต้องถนัดมากขึ้นเดี๋ยวเพราะว่างานนี้เราต้องแบบเข้าไปทึงการบ้านเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมมากขึ้นครับแน่นอนครับด้านการแสดงครับก็ ซีนดาราม่าต้องทาหนักนกเลยครับเพราะว่ามันไม่ได้แค่เป็นแค่แบบดาราม่าทั่วไปเป็นดาราม่าที่ถึงทั้งคนรักครอบครัวทั้งธุรกิจทั้งอะไรหลายๆอย่างที่คนคนนึงต้องมาแบบพบเจอในสถานการณ์เดียวกันครับครับผมแล้วคราวนี้เราบอมีต้องเ็นผู้ช่วยนองอังโอเไหมโอ้โหต้องบอกว่าเรื่องนี้ดาราม่าหนักนะก็มีมีนะฮะแฟนคลับทุกคนก็เตรียมชู่วรอไว้นะอาจจะต้องมีการเสียงกังเกิดขึ้นอัด ก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นส่วนของการที่เราต้องไปพัฒนาเพิ่มเติมด้วยเพราะว่ามันจะอย่างที่บอกครับมันคนละบทบาทกับหมอไมเลยใช่ครับรอบมีดราม่ามันจะต้องพี่หลงจะโดนถักคะแนนรือเปล่าหรือว่าพี่หล่มจะได้คะแนนบวกผมไม่เคยเป็นคนดีเลยนะแต่ผมเล่นมาจริงไม่ถึงไหนก็ดีอยู่ดีดีเลยไม่มีอยู่ดีเลยไม่ต้องมีอยู่เลยใช่ครับรอบมีรอบมีดราม่าของฝั่งเขามันจะเกิดจากเรารือเปล่าเอาเป็นว่าที่เขาได้ใช้ชีวิตต่อเนี่ยเพราะผมนะ ต้องพูดแบบนี้ได้พอเล่าเลยหรอใช่ดบบนี้นี่คุณคุณดีกว่าแต่ว่าที่ผมอ่านนิยายมานะมันก็มีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมอ่ะมันจะสปอยแหละแต่สปอยสปอยเลยมันคือสปอยเลยโอเคก็เอาเป็นว่าเขาแอบแอบมีส่วนนิดนึงแล้วกันทําให้ผมต้องเสียน้ำตาด้วยถ้าผมหรอถ้าใครถ้าใครอยากรู้เรื่องราวก่อนเนี่ยหรือว่าอยากอ่านถึงตอนจบก่อนก็ซัมารถไปอ่านที่อธิบายได้ครับเรื่องถึงสมุดเป็นสมุดครับอาจารย์มุกควาละแพนเป็นกำลังใจถึงสีให้ผู้เราครับก็ ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับก็สําหรับซีซั่นใหม่พวกเรานะก็ได้บทบาทใหม่ๆได้ตัวละครที่อยากเล่นได้แบบว่าความท้าทายใหม่ๆมากขึ้นได้แบบความหวังขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกใช่ครับผมก็อยากฝากด้วยครับกับเรื่องถึงสมุทนะครับก็หนอามจะทําให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็จะเคารพในบทของนิยายให้มากที่สุดครับอ้อามอยากฟังไหม ครับผมก็สิ่งที่ฝากไปก็พี่หลงได้พูดไปหมดแล้วครับเ็ฝา,ากแฟนๆแล้วครับคอยสนับสนุนเราอ็นดูพวกเรานะาพี่หลงหรือว่าตัวน้องอาบเองฝากติดตามกันตลอดไปต่อๆไปด้วยนะครับถ้าเกิดโปรเจกต์เล่งนี้จบถ้าแฟนๆยังชื่นชอบยังชื่นชมยังไงก็อาจจะมีอีกก็ได้นะครับครับผมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ